ครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับผม วันนี้บิวนะครับผมก็มา ดูลาดเรานะครับผมสำหรับการเตรียมงานจัดประกาศที่สวนหลวงร.9นะครับผมซึ่งมีจุดที่เราจะจัดประกาศอยู่ทั้งหมด2จุดด้วยกันนะครับผมคือที่ประตูที่1แล้วก็ประตูที่5นะครับผม ซึ่งอยู่ตรงไหนบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม ครับผมสำหรับจุดแรกนะครับผมที่อยากจะแนะนำพี่น้องนะครับผมก็คืออยู่ที่ ประตูที่1นะครับผมก็คือประตูราชาวดีนะครับผม เมื่อพี่น้องมาทาง ถนนเฉลิมพระเกียรตินะครับผมร.9นะครับผม ทางไปบึงหนองบอนนะครับผมอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีนะครับผมถ้าพี่น้องเห็นจาก วิดีโอนี้นะครับผมช่วงทางแยกนะครับผมเป็นไฟเขียวไฟแดงนะครับผมก็จะเจอ สวนหลวงร.9จุดแรกเลยนะครับผมซึ่งทางคริสตจักรเราจะจัด ร้องเพลงนะครับผมอวยพรพี่น้องนะครับในอาทิตย์ Easter เช้าตรู่นะครับผม ที่บริเวณนี้เลยนะครับ นี่นะครับผม ได้ร่มไม้นะครับน่าจะสวยงามมากเลยนะครับ เราก็จะร้องเพลงอวยพรพี่น้องนะครับก็มีพี่น้องที่จะเดินเข้าเดินออกนะครับผม ที่จะมาออกกำลังกายมาเดินผ่อนคลายนะครับผมในช่วงเช้านะครับผมนี่ก็คือทางเข้านะครับผมอันนี้ก็จะเป็นจุดแรกนะครับผมที่บริเวณนี้นะครับที่เราจะมีการร้องเพลงอวยพรพี่น้องนะครับในอาทิตย์ Easter วันที่9นี้นะครับผม ก็เรียนแจ้งให้พี่น้องทราบนะครับ อยู่ประตูที่1นะครับเดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปดูนิดนึงนะครับ ประตูที่1ประตูราชาวดีนะครับผม นี่นะครับผม ก็ พี่น้อง ที่เข้ามาแล้วนะครับก็สามารถที่จะมาจอดรถข้างในได้เลยนะครับผมบรรยากาศ ที่ สวยงามมากเลยนะครับผมก็ขอบคุณพระเจ้านะครับ ก็เป็นจุดแรกนะครับผมที่เราจะมา ร้องเพลงอวยพรพี่น้องนะครับผม ในบริเวณนี้นะครับผม โอเคครับ โอเคครับผมสำหรับจุด ที่2นะครับผมก็คือด้านหน้านะครับผมของสวนหลวงร.9หรือประตูที่5นั่นเองนะครับผมถ้าพี่น้องมาจากทางศูนย์การค้าพาราไดซ์พาร์คนะครับผมตรงเข้ามานะครับผมก็จะเจอ ทางเข้าที่5นะครับประตูที่5นั่นเองครับผม ก็เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปดูสถานที่ที่เราจะ ร้องเพลงอวยพรพี่น้องนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูพื้นที่กันเลยครับผมประตูที่5นะครับชื่อว่าประตูมณฑารกนะครับผมซึ่งประตูจะเปิดให้พี่น้องได้เข้าตั้งแต่เวลา 5:00 นนะครับผมซึ่งเราจะจัด ร้องเพลงอวยพร พี่น้องนะครับผมแล้วก็ประกาศข่าวประเสริฐที่สวนหลวงร.9จุดที่2ที่ด้านตรงนี้ข้างหน้านี้เลยนะครับผม ก็ เชิญชวนพี่น้องนะครับผมที่จะมาร่วมประกาศข่าวประเสริฐนะครับผมในอาทิตย์ Easter นะครับผม ตั้งแต่เวลาตี 5จนถึง 8 โมงครึ่งนะครับผมได้ นะครับผมก็วันนี้ทีมงานก็มา survey พื้นที่นะครับผมให้พี่น้องได้เห็นว่าเราจะประกาศ เรื่องราวของพระเจ้าผ่านเสียงเพลงนะครับผมแล้วก็แจกน้ำแจกลูกโป่งนะครับผมต่างๆนะครับผมให้กับพี่น้องที่เดินผ่านไปผ่านมาที่ สวนหลวงร.9นะครับ2จุดดังต่อไปนี้ที่แจ้งไปให้พี่น้องทราบนะครับ ก็ พบกันในวันอาทิตย์ ที่ 9 เมษายนตั้งแต่เวลาตี 5จนถึง 8 โมงครึ่งโดยประมาณนะครับ พี่น้องท่านไหนที่ไม่สามารถมาร่วมได้จริงๆนะครับผม สามารถรับชมไลฟ์สดนะครับผมสดจากสวนหลวงร.9ได้เช่นเดียวกันนะครับ เจอกัน อาทิตย์ที่ 9 เมษายน 2023 ในอาทิตย์ Easter วันฟื้นคืนพระชนขององค์พระเยซูคริสต์ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรพี่น้องทุกท่านสวัสดีครับ